ค่ะสวัสดีค่ะแม่นิ่ม Channel นะคะ พอดีขาตั้งแม่นิ่ม ไม่ได้ซื้อใหม่เนาะเลยถ่ายทำไม่ได้เลย เออต้องเอาถ่ายแบบช็อตสั้นๆเนาะวันนี้เช้าแม่นิ่มกินนี่ถั่ว อืมแม่นิ่มเปลี่ยนไป แม่นิ่มเปลี่ยนไปแม่นิ่มสวยขึ้นเปล่าคะอืม นี่ใครชมอ่ะ ทำเองเลยใช่ไหมอืม ไม่ไม่ได้แต่งหน้า กิน ข้าว เช้า คนมีความสุข มาคุยกัน เรื่องความสุข เมื่อเราปล่อยวางได้ก็มีความสุขเนาะ อืม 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 กินอะไร ผัดถั่ว ใส่หมู หมูกรอบ กินไปอร่อยหมดทุกอย่าง ความสุข เราสามารถสร้างขึ้นได้ ตอนช่วงที่เรา ชอบเมาส์เรื่องชาวบ้านเนาะ เราก็กลายเป็นชาวบ้านหน้าตาเฉย ตอนเด็กๆ ตอนนี้ เป็นคนฉอเลาะ ชอบเอาใจแม่ ให้แม่รักอะไรเงี้ยเด็กๆ ทุกคนน่ะก็เป็นเนาะ แม่มีลูกสี่คนไง ก็อยากให้แม่รักเยอะๆ ก็เอาไอ้นู่นไอ้นี่มาเล่าอะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่เป็นเด็กอืมยังไม่ได้เข้าโรงเรียนนะ ไม่รู้คิดว่าตอนนั้นยังไม่ได้เข้าโรงเรียนอืม เล่าเรื่องชอบเล่าเรื่องชาวบ้าน ก็เหมือนคนทั่วไปบางคนนะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่า ว่าหลายคนก็อาจจะเป็นแบบเนี้ย ก็คือ ฉอเลาะใครก็เล่าเรื่องอะไรที่ ดีบ้างไม่ดีบ้างเล่าเรื่องดีก็ดีไปเล่าเรื่องไม่ดีมันเข้าตัวเนาะ ที่คนโบราณเขาพูดอ่ะ โอเคเลย อืม เมื่อปล่อยวาง ปล่อยวางทำไงอะ พูดง่ายทำยากใช่ไหมคิดว่างั้น เราต้องตั้งหลักก่อนว่ามันง่าย อย่าตั้งหลักว่ายาก ต้องต้องคิดบวกแล้วก็พูดบวกด้วย พูดจาเป็นมงคลประมาณเนี้ยอืม พูดไปกินไป ไม่ได้เจอท่านนานนะเพื่อนๆ คิดถึงเนาะ แม่นิ่มก็ ทำ อย่างอื่นบ้างตอนนี้คนไข้เยอะก็เลยยุ่ง ขากล้องไม่มีอืมไม่ไม่มีปัญหาใหญ่ นะแม่นิ่มก็เลยเอามือถือเอาตั้ง แล้วก็พูดไป อืมกินไป เออแป๊บเดียวเป็นเดือนอะ ไม่ได้ทำคลิป เนาะ ปรับที่พฤติกรรมทำไมก่อน คนเราจะมีความสุขอะ ปรับที่ความเชื่อ ของตัวเองด้วย ความเชื่อที่ไม่เป็นมงคล ที่เห็นง่ายๆก็คือ ชีวิตก็มีแต่ มีขึ้นขึ้นลงลงอะไรเงี้ย แม่นิ่มก็จะปรับเป็นชีวิตก็มีแต่ขาขึ้นเนาะ อืม พูดอย่างเงี้ย ทุกวัน ชีวิตมันก็ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ขึ้นกับความคิดข้างในของเราอะเนาะ เมื่อเราคิดดีแล้ว ชีวิตมันก็ดี ตามความคิด นี่เรื่องจริง ให้มีสติกับตัวเอง ว่าตอนไหนเราคิดไม่ดีก็หยุดคิด คิดแต่เรื่องดีๆ ทำอย่างเงี้ย เจ็ดวันพูดแต่เรื่องดีห้ามพูดเรื่องไม่ดีให้รู้ตัวเองตลอดเจ็ดวันรู้ผล อืม ว่าชีวิตเราโอลันลาขึ้นเลยอ่ะทันทีทันใด อืม อืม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 อื อืม เพื่อนๆที่ไม่เชื่อลองทำดูก่อนนะ แล้ว แล้วก็ดูตัวเองว่า ได้คิดไม่ดีไหมคิดดีให้ต่อเนื่องอ่ะ เจ็ดวัน พอเราเราเห็นว่าเจ็ดวันมันดีก็คิดตลอดตลอดไป มันก็ยิ่งดีใหญ่ นะ ง่ายๆเลย เห็นคนพูดไม่ดีทำไงใช่ไหม คิดว่า มันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ เราก็ ปล่อยวางมันได้ แล้วรักทุกคน รักทุกคนอ่ะ ตอนปล่อยวางได้มันโคตรมีความสุขอะ ก็เราก็ไม่ได้เป็นเหยื่อผู้ใดอืม ชีวิตมันก็จะโอลันลา พอเราไม่เป็นเหยื่อ ก็โอเคเลยก็คือเราเป็นคนดีไม่เป็นเหยื่อคนอื่น แล้วก็ มีความสุข สามสิ่งเนี้ยอืม แต่มันก็เริ่มจากพฤติกรรมของเราก่อนหมายถึงว่า ลบล้างความเชื่ออะไรที่ไม่ดีออกไป อืม เงินหายากอะไรเงี้ยก็เป็นเงินหาง่าย มันมีประโยคนึง มันโอเคมากเลย สิ่งที่เราเห็น ที่ทุกคนเห็นบนโลกนี้ เป็นภาพลวงตา แต่สิ่งที่มันใช่อ่ะมันคือความคิดของเราที่อยู่ข้างในอ่ะอืม พอเราคิดได้เช่นนี้ โลกสว่างไสวทันทันทีทันใดอ่ะ อืม เพื่อนๆเนาะ แล้วทุกอย่างก็จะโอเค อืม วันนี้ไปก่อนนะจะกินปลาทูแล้วไม่มีมือแกะแกะมือครั้งเดียวไม่ได้อืม โอเคขอบคุณมากเพื่อนๆค่ะสวัสดีค่ะ